เผลอแป๊บเดียวก็สิ 7 หนาวแล้วจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า เช้านี้เด้อจ้า วันเสาร์จ้า ตื่นมาก็นี่จ้า ต้องหาอาหารจ้า มื้อนี้เด้อจ้า กินแซลมอนรมควันจ้าพี่น้อง เมื่อวานนี้ไปร้านค้ามาเนาะจ้า กับคุณลุง เบิดไป 800 กว่าโครนคือเก่าจ้า แซลมอนเนี่ยเคิ่งโตจ้าพี่น้อง เขารมควันมาแล้วเด้อ Pa ya ก็ทอดไข่กินกับเด้อจ้านี่ มื้อนี้กินแบบคนนอร์เวย์เด้อจ้า แต่ว่าก็ง่ายๆ สไตล์ Pa ya กับลุงเด้อจ้า บ่ต้องพิถีพิถันหรือว่าอิหยัง ฟูลออปชั่นเนาะจ้า ก็ทาเนย แล้วก็เอาแซลมอนมาใส่ แล้วก็เอาไข่โปะ โปะมายองเนสก็กินได้แล้วจ้าพี่น้อง ง่ายๆ เนาะจ้า เฮ็ดหยังง่ายๆ บ่ต้องเฮ็ดหยังยากจ้า อย่างที่บอกเนาะจ้า เผลอแป๊บเดียว Pa ya ก็ย้ายมาอยู่ 7 ปีกว่าแล้ว นี่แหละจ้าชีวิต บ่มีหยังหลายจ้า ปีแรกๆ มานี่ โอ้ย งุนงัวหาแต่งานพี่น้อง คนมีภาระเนาะ เป็นผู้หญิงมีค่าว่าซั่นจ้า ค่านั้นค่านี้เด้อจ้า <laughs> หลายอย่างหลายแนว หาแต่งานเฮ็ดจ้า ร้อยละ 90 หรือ 99% จ้า ผู้หญิงแต่งงานย้ายมาอยู่กับสามีที่ต่างแดนนะจ้า Pa ya คิดว่าทุกคนก็เฮ็ดงานบ้านจ้ะพี่น้องเนาะ งานบ้านงานหยังเนี่ย เฮาเป็นแม่บ้านแม่เรือนเนาะ ว่าซั่นจ้า กะกินข้าวอิ่มแล้วก็ฟ้าวไปเฮ็ดจ้า นี่เลยจ้า ล้างไว้แล้วบ่มีคนเอาออกให้ ก็เอาออกเองจ้า เก็บเข้าชั้น เช็ด เช็ด เก็บเข้าชั้นให้เรียบร้อย เก็บเข้าชั้นเรียบร้อยแล้ว ก็เก็บเข้าเครื่องจ้า ผู้บ่าวส่ำน้อยสองคนเนาะ Pa ya อยู่นำ นั่นแหละจ้า เพิ่นกินแล้วก็เพิ่นก็วางไว้จ้า เนาะ นั่นแหละจ้า อันใดเฮาเก็บได้เฮาก็เก็บ อันนี้ล่ะเป็นชีวิตปกติจ้า วันเสาร์อาทิตย์ มีงานราษฎร์แล้วก็มีงานหลวงจ้า เอ้า ถามว่าลุงลาวซอยบ่ ซอยจ้า ลุงลาวถ้า Pa ya เมื่อย หรือว่า Pa ya บอกว่าเก็บซอยแหน่ ลาวก็จะเก็บซอยจ้า แต่ลูกชายนั้นบ่ต้องไปถามหาเพิ่นดอกจ้าพี่น้อง อยู่มา 7 ปี ลูกชายบอกว่าจำได้ฉันเคยเก็บเอาออกจากเครื่องสองเทื่อว่าซั่นจ้าพี่น้อง ยังมากล้าเว้าให้เฮาฟังอยู่เนาะจ้า นี่ล่ะจ้าเนาะ อยู่นำกันมันก็ต้องเบิ่งกันล่ะจ้าพี่น้อง อันใดสมบ่สมมาพาควร เฮาก็ได้บอกได้เตือนกันนั่นล่ะจ้า เรื่องงานในบ้านนี่ Pa ya ก็จะรับผิดชอบเนาะจ้า รับผิดชอบไปจ่มไปล่ะจ้าพี่น้อง ยามมันเมื่อยเนาะ เมื่อยมาเฮือนฮก เฮาก็จ่มแหน่ล่ะจ้า เป็นหยังสิจ่มบ่ได้แม่นบ่จ้า แล้วก็แต่ว่างานข้างนอกนี่ลุงลาวบ่ได้บอกให้ Pa ya ไปซอยเด้อจ้าพี่น้อง คืองานนอกบ้านนี่ลุงลาวเป็นคนรับผิดชอบจ้า บ่ว่าสิขนฟืนเด้อจ้า เข้ามาบ้าน ตักหิมะ ไถหิมะออกจากหนทางจ้า ลาวรับผิดชอบเบิดจ้า Pa ya ก็รับผิดชอบในบ้านเนาะจ้า งานบ้านไผ งานไผงานมันว่าเถาะไปจ้าพี่น้อง วันหยุดนี่เนาะจ้า นอกจากเก็บเฮือนเก็บซาน ซักผ้าซักแพรแล้วเด้อจ้า เฮาก็ต้องเฮ็ดกับข้าวจ้า เฮ็ดกับข้าวไว้กินวันปกตินำเนาะ ถ้าเฮามีเมนู อย่างมื้อนี้นี่ Pa ya เนี่ยซื้อผักมาหลายจ้า Pa ya ก็จะมีเมนูที่ต้องเฮ็ด แล้วก็เพราะว่าผักถ้าบ่ฟ้าวเฮ็ดกินมันก็สิเน่าก็สิเสียเนาะพี่น้อง นั่นแหละจ้า วันเสาร์นี้บ่ออกไปพบปะผู้คนเด้อว่าซั่นจ้า ก็แล้วแต่จ้า มีคนนัดก็ไปจ้า บ่มีคนนัดก็อยู่บ้านจ้าพี่น้อง นี่จ้า ได้บักหุ่งมาก็มาหั่น หั่นเก็บไว้กินจ้า ชีวิตอยู่เมืองนอกก็มีจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย อยู่เมาะๆแมะๆไปล่ะจ้า